กราบสวัสดีท่านผู้ชมและก็ผู้ติดตามอาจารย์ดร.ยโสธรา ศิริภาประภากรทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็ <coughs> เพิ่งกลับมาจากการสวดมนต์ทำวัดเย็นนะคะ ในวันนี้นะคะก็เป็นภารกิจที่สำคัญนะคะ ขอประทานอภัยนะคะ บางท่านบอกว่าทำไมอาจารย์ต้องใส่แว่นตา อันนี้จริงๆเป็นแว่นตาป้องกันแสงนะคะ ไม่ใช่เป็นแว่นตาสายตาแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าอาจารย์มองคอมพิวเตอร์นะคะ ต้องทำงานกับคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยได้ไปตัดแว่นนะคะ กรองแสงมา ทีนี้พอเวลาได้ใส่แว่นตากรองแสงแล้วเวลามองหน้าจอโทรศัพท์ต่างๆนี่ก็จะไม่ค่อยปวดตาสักเท่าไหร่นะคะ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นอาจารย์ก็จะหยีๆตาแล้วก็จะมองไปทางอื่นนะคะ ก็จะรู้สึกว่าไม่ได้มองหน้ากล้องอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ดังนั้นจึงต้องใส่แว่นตาเพื่อกรองแสงนะคะ เพราะว่าอาจจะว่าถ้าแสงไฟแรงเกินไปก็ทำให้แสบตามากนะคะ เพราะว่าอาจจะด้วยดวงตาที่เราต้องมองหน้าจอคอมอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ จึงขอประทานอภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ <coughs> ค่ะวันนี้ก็มาพบกันอีกวันนึงนะคะ ได้มี FC นะคะ ได้เข้ามาถามว่าอานุภาพปาฏิหาริย์ของคุณแม่เนี่ยมีมากมายเหลือเกินนะคะ มีมากมายไหมนะคะ ใครบ้างที่ประสบปัญหาแล้วก็รอดพ้นจากปาฏิหาริย์ รู้สึกว่าได้ฟังจากอาจารย์ด็อกเตอร์แล้วรู้สึกว่ามีกำลังใจนะคะ หนูนับถือเจ้าแม่กวนอิมค่ะ หนูก็ทำบุญให้ทานรักษาศีล แล้วก็รักษาศีล 5 แล้วก็ทานเจนะคะ ในทุกๆปีนะคะ จะดีไหม บอกว่าโอ้ดีมากเลยนะคะ เราจะนับถืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เป็นองค์ประถมก็คือเป็นพระพุทธเจ้านะคะ พระธรรมพระสงฆ์ จะนับถือพระอรหันต์หรือจะนับถือนะคะเหล่าพระอริยสงฆ์หลวงพ่อหลวงปู่องค์โน้นองค์นี้ล้วนแล้วแต่ท่านมีคุณธรรมจริยธรรมนะคะ บุคคลใดที่เราให้ความเคารพนับถือนะคะขอให้ท่านเป็นผู้ที่มีคุณธรรมระดับสูงนะคะ แม้แต่พระโพธิสัตว์กวนอิมท่านก็ถึงเป็นถึงพระบรมโพธิสัตว์นะคะ ซึ่งได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนว่าอนาคตการนั้นท่านจะได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตนั่นเองนะคะ และท่านก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีเมตตาแล้วก็มีกรุณาอย่างมากมายต่อเหล่าสรรพสัตว์นั่นเองนะคะ ดังนั้นการที่เราจะนับถือพระองค์ถือท่านเป็น เป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติแล้วก็ถือว่าท่านเป็นสัญลักษณ์แห่งความเมตตาแล้วก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความสงบแล้วก็เป็นสัญลักษณ์แห่งศีลธรรมอันดีก็ถือว่าเราเป็นผู้ที่มีศีลธรรมนะคะเช่นเดียวกันนะคะไม่ใช่ว่า จะนับถือ เจ้าแม่องค์หนึ่งแล้วก็ อีกองค์หนึ่งจะนับถือได้ไหมอย่างนี้เป็นต้นนะคะอยู่ที่ความชอบนะคะจริงๆนะอาจารย์ก็บูชาเจ้าแม่กวนอิมนะในหิ้งของอาจารย์ในเจ้าแม่กวนอิมเยอะมากเลยนะคะมีเป็น เยอะมากเลยองค์ใหญ่ๆเนี่ยองค์ใหญ่ๆเท่าพระประธานเลยนะคะองค์ใหญ่เท่าพระประธานเลยนะก็จะมี องค์เท่าเด็กนี่องค์ยืนนี่ 4-5 องค์นั่นมั้ง อาจารย์ไปเห็นที่ไหนมีเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยรู้สึกว่าถูกชะตาอาจารย์ก็เอามาอย่างเงี้ยเพราะอาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์ศรัทธาท่านตั้งแต่เด็กแล้วเนาะก็เห็นปาฏิหาริย์ของเจ้าแม่กวนอิมเยอะแล้วก็ได้สัมผัสกับเจ้าแม่กวนอิมเยอะไม่ว่าแต่พ่อของอาจารย์เองหรือแม่ของอาจารย์เองหรือครอบครัวของอาจารย์เองนะทุกคนก็สัมผัสนะพระเมตตาจากพระโพธิสัตว์กวนอิมเดี๋ยวให้อาจารย์ได้ทำ คอนเทนต์นะคะในเรื่องของคุณแม่บุญเรืองโตบุญเติมนี้นะคะจน อาจจะครบในหลายๆมิติก่อนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นอาจารย์ก็จะมาพูดถึงปาฏิหาริย์ของพระโพธิสัตว์กวนอิมซึ่ง ในสายของอาจารย์ที่อาจารย์นับถือเนี่ยนะคะอาจารย์ก็จะนับถือ พระรัตนตรัยอยู่แล้วนะแต่ถ้าเป็นพระอรหันตสาวกนี่อาจารย์ก็จะนับถือก็คือบูชานะพระอรหันต์ทั้งหมดแหละนะทั้งหมดทุกพระองค์เลยนะคะพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรนะแต่ว่าที่เราเจาะเพื่อที่จะให้เราเกิดลาภเกิดผลเนี่ยอาจารย์ก็จะ <coughs> บูชาเป็นพิเศษนั่นก็คือองค์พระศิวลีนะอาจารย์ก็จะเดินทางไปอินเดียไปวัดเชตวันเพื่อที่จะไปกุฏิของพระศิวลีเพื่อที่จะไปกราบไหว้สักการะบูชาท่านนะที่กุฏิแห่งนั้นนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็ สักการะบูชาพระสังกัจจายนะนะคะผู้มีรูปงามผู้เกิดในตระกูลสูงผู้ร่ำรวยมั่งคั่งและก็พระอุปคุตนะคะซึ่งถือว่าเป็นพระที่ไม่ค่อยจะเกี่ยวข้องกับมนุษย์สักเท่าไหร่นะท่านจะไปอยู่โดดเดี่ยวของท่านนะคะเงียบๆสงบแต่ว่าท่านมากล้นด้วยฤทธิ์นะคะฤทธานุภาพนะก็เป็นพระที่อุดมสมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์อย่างมากนั่นเองนะคะ3องค์นี้แล้วก็เศรษฐีนะคะเศรษฐีทั้ง9ในสมัยพุทธกาลและก็หนึ่งในนั้นอาจารย์ยังนับถือท่านแม่สุชาดาเลยนะคะเพราะว่าท่านถือว่าท่านได้ถวายข้าวมัทุปายาตนะพระพุทธเจ้าได้ขบฉันแล้วจึงได้ตรัสรู้ในเวลาต่อมาซึ่งถือว่าเป็นทานอันเลิศถือว่าท่านเป็นปูชนียบุคคลที่ได้ทำทานอันเลิศอาจารย์ก็นับถือแม้แต่พราหมณ์ที่ได้ถวายยากุสะแด่พระพุทธเจ้าและพระพุทธเจ้าก็ได้นำยากุสะนั้นมาปูลาดในสถานที่ ตรัสรู้ของพระองค์พระองค์ก็นั่ง อยู่บนยากุสะแล้วก็ทำการบำเพ็ญเพียรภาวนาจนได้บรรลุเป็น พระพุทธเจ้าในเวลาต่อมา ดังนั้นท่านเหล่านี้นะคะที่ทำบุญก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้เนี่ยในระยะเวลาอันใกล้เนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่มีเอกอุทีเดียวนะคะแต่ถือว่าเป็นผู้ที่มีอานุภาพที่ไพศาลมากทีเดียวนะ ดังนั้นอาจารย์ก็นับถือนะแม้แต่แม่นางกวักเองนะคะ เราก็จะศึกษาประวัติของแม่นางกวักว่าท่านได้เป็นลูกศิษย์ของพระศิวลีนะคะ ได้ทำบุญทำทานกับพระศิวลี และพระศิวลีนั้นก็เป็นผู้ที่ให้พรนะครับแก่แม่นางกวักนี้นะคะ ชื่อของท่านชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งอาจารย์ลืมแล้วนะ แล้วหลังจากนั้นท่านก็เป็นประดุจดังธิดาน้อยที่มีเมตตามหานิยมนะคะ จนร่ำรวยจนกลายเป็นเศรษฐีเลยอย่างเงี้ยเป็นต้น จนเป็นที่มาของการบูชาฐานคติของการบูชาบุคคลที่ร่ำรวย ทั้งนี้นัยยะที่ซ่อนเร้นนั้นคือคุณธรรมที่ซ่อนเร้นอยู่ในแม่นางกวักด้วยนะคะ ที่ท่านนับถือพระศิวลีเป็นอาจารย์ แล้วก็ได้รับพรจากองค์พระศิวลีนะคะ ให้ทำมาหากินเจริญ และหลังจากนั้นท่านก็ทำมาหากินอะไรก็เจริญ ทีนี้ฐานคติพวกเราก็เมื่อเห็นผู้ที่เจริญอย่างปาฏิหาริย์นะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้มีบุญ เราก็ได้มีการสร้างพระแม่นางกวักเนี่ยไว้ประจำบ้านต่างๆนะ เอาไว้สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล แม่นางกวักอาจารย์ก็นับถือนะคะ นับถือในสายของลาภสักการะ แต่เราก็มีคุณธรรม เราก็มีคุณงามความดีนะคะ ในสายเดียวกันทั้งหมดไม่มีแหวกแนวอะไรนะคะ อย่าคิดมากนะคะ ดังนั้นการที่เราจะนับถือพระโพธิสัตว์กวนอิมบนหัวของพระโพธิสัตว์กวนอิมก็มีรูปพระพุทธเจ้านะ ท่านก็บูชาพระพุทธเจ้านะ พระศิวลีก็บูชาพระพุทธเจ้า เราก็บูชาพระศิวลี พระศิวลีก็บูชาพระพุทธเจ้า อาจารย์บูชาพระอินทร์ พระอินทร์ก็ไปทำบุญกับพระพุทธเจ้า ไปทำบุญกับพระอรหันต์นะฮะ มันมีที่มาของมัน ดังนั้นการที่เรานับถือองค์ใดแล้วควรจะมีคุณธรรมแบบเดียวกันกับสิ่งที่เรานับถือ แต่สิ่งที่เรานับถือจะต้องมีคุณธรรมจริยธรรม มีคุณธรรมระดับสูงนั่นเองนะคะ ดังนั้นจึงถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ อนุโมทนาสาธุการด้วย <coughs> ทีนี้เราก็วกมากลับมาในเรื่องของอานุภาพและปาฏิหาริย์ของคุณแม่บุญเรือน ตรงบุญเติมนะครับ พลังศรัทธาที่สาธุชนเนี่ยนะคะ ไม่ว่าแต่ตัวอาจารย์เองหรือไม่ว่าแต่ใครๆก็ตาม ก็ล้วนแล้วแต่สัมผัสนะคะในคุณธรรมของท่าน ในสัมผัสในสิ่งเหนือธรรมชาติที่เราได้อธิษฐานนะคะในนามของท่านแล้วเราก็สำเร็จผลได้นะคะ ดังนั้นพลังศรัทธาในเรื่องนี้อาจารย์จะเขียนว่าพลังศรัทธาที่จับต้องได้นะ พลังศรัทธาที่จับต้องได้นะคะ คือคุณแม่บุญเรือน โตบุญเติมเนี่ยนะคะ ท่านเป็นผู้ที่ศิษยานุศิษย์เนี่ยนะคะทั้งใกล้และไกลเนี่ยมีความศรัทธามากมาตั้งแต่อดีตและตั้งแต่ท่านยังดำรงขันอยู่จนถึงว่าตอนนี้ท่านก็ได้ แต่กายทำลายขันธ์ไปแล้ว แม้แต่ว่าอัฐิของท่านเองก็ยังมีผู้มาเคารพศรัทธานะคะ จนกลายมาเป็น ของที่เอาไปค้าขายได้แบบร่ำรวยเลยนะคะ ตลับหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนนะคะ ที่เวลาเขาหาซื้อกันนะ แล้วก็องค์พุทโธเนี่ย พระผงพุทโธเนี่ยนะคะ ในพิมพ์จัมโบ้สวยๆเนี่ย องค์หนึ่งเป็นล้านนะคะ หากันอะไรกันนะ อาจารย์ มีพระพุทโธองค์หนึ่งเนี่ย โอ้ยหวงจะตายนะคะ แล้วก็พระมงคลมหาลาภนี่ก็หวง แล้วก็พระผง ปางไสยาสน์นะคะ สร้าง 2499 เนี่ย อาจารย์ก็ได้นะคะ ได้มาประมาณ 3 องค์นะคะ ที่เป็น องค์ต้นๆเลยนะคะ ที่บูชาตลอดนะคะ แล้วก็องค์ปลายนั้นก็คือเป็นผงนะคะ ก็คือสร้างเอาที่วัดอาวุธนะคะ 2011 นะคะ ที่อาจารย์ก็มีเกือบประมาณ 20 กว่าองค์นะคะ ที่ ไม่ค่อยอยากจะให้ใครเท่าไหร่ แต่ก็ให้เพื่อนไปหลายหลายคนละ 3-4 คนแล้วนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆนี่ล้วนแล้วแต่เขาลำบากเนาะในเรื่องของการทำมาหากินอะไรต่างๆเหล่านี้ เราก็กัดฟันให้ไป แต่ถ้าอาจารย์มีความเชื่อว่าให้เขาแล้วเราก็จะ ทำมาหากินเราก็จะเจริญรุ่งเรืองเหมือนกันนั่นเองนะคะ ดังนั้น ภายใต้ชื่อของคุณแม่บุญเรือน ตรงบุญเติมเนี่ยถือว่าท่านเป็นมหาอุบาสิกานะคะผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แม้แต่ท่านจะดำรงอยู่ซึ่งศีลห้าหรือจะรักษาอุโบสถศีลในยามวันพระ ก็ถือว่าท่านเป็นผู้ที่มีคุณธรรมระดับสูง แล้วก็ ถือว่าท่านเป็นบุคคลที่มีพลังจิตอันสูงสุดนะครับเป็นที่พึ่งของผู้ที่แสวง หาทางธรรมนะคะคนก็จะเริ่มมานิยมกับคุณแม่นะมาเขาก็จะเริ่มหันหน้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมและอย่างน้อยทุกวันอาทิตย์ก็ได้สวดมนต์นะทุกคนที่มานับถือคุณแม่บุญเรือนเนี่ยก็คือต้องเป็นคน มีคุณธรรมนะคะต้องปฏิบัติธรรมตามท่านไม่ใช่จะมาจุดธูปไหว้อย่างเดียวให้ท่านช่วยโน่นนี่นั่นแล้วเราก็จะสำเร็จไม่ใช่นะคะเราต้องปฏิบัติธรรมด้วยเราต้องสร้างฐานบารมีด้วยนะคะแล้วก็หรือปฏิบัติตามคำสอนและการปฏิบัติ ของท่านเนี่ยได้สร้างแรงบันดาลใจนะคะและช่วยให้ผู้คนมากมายพบกับแสงสว่างในชีวิตนะคะความศรัทธาที่มีต่อคุณแม่บุญเรือน โตบุญเติมเนี่ยนะคะไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความเชื่อ หากมีผู้ประสบการณ์อัศจรรย์มากมายที่พิสูจน์ได้ถึงอานุภาพปาฏิหาริย์ของท่านนะคะซึ่งเราสามารถเจาะลึกนะคะถึง คุณแม่บุญเรือนนะคะในเรื่องของพลังแห่งเมตตาและการช่วยเหลือเนี่ยไม่ว่าแต่ ท่านจะเปี่ยมด้วยเมตตานะคะ แล้วก็อุทิศชีวิตเพื่อช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน ทั้งร่างกายและก็จิตใจ พลังแห่งเมตตาของท่านนะถูกถ่ายทอดผ่านคำอธิษฐานพิธีกรรมและการให้คำแนะนำแก่ผู้ที่เข้ามาขอพึ่งพานะคะ ดังนั้นการรักษาและปาฏิหาริย์แห่งพลังจิตนั้นนะคะ หลายคนที่เคยเข้ามาพบคุณแม่นะคะ ต่างได้เล่าถึงความอัศจรรย์นะคะ อาทิเช่น การรักษาผู้ป่วยให้หายจากโรคนะคะ ที่แพทย์ไม่สามารถรักษาได้ คนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอย่างเงี้ยเป็นต้น หรือการช่วยให้ผู้ที่มีความทุกข์หนักเนี่ยสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยพลังจิต หรือคำอธิษฐานของท่านนะคะ ดังนั้นนะคะ การทำนายหรือการแนะแนวทางชีวิตนะคะ จากที่อาจารย์ได้สรุปแล้วก็ conclude เนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะคะ <coughs> ก็สามารถได้กล่าวว่าผู้ที่เคยได้เข้ามาสัมผัสพลังบารมีของคุณแม่หรือเริ่มที่จะเข้ามานับถือคุณแม่เนี่ยนะคะ หรือบางท่านบางคนก็อาจจะได้รับความเมตตาจากท่านนะโดยตรงนะคะ มีความเชื่อมักกล่าวว่าคุณแม่บุญเรือนเนี่ยท่านเป็นผู้ที่มีญาณหยั่งรู้ สามารถชี้แนะแนวทางชีวิตได้อย่างแม่นยำ คำแนะนำของท่านช่วยให้ผู้ศรัทธาเนี่ยหลายคนตัดสินใจได้ถูกต้องและประสบผลสำเร็จในชีวิตนะคะ จากการวิเคราะห์ในเรื่องนี้เนี่ยทำให้เราได้ตั้งข้อคำถามว่าทำไมพลังศรัทธาจึงก่อให้เกิดปาฏิหาริย์ได้นะคะ การที่คุณแม่บุญเรือน โตบุญเติมเนี่ยสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้นั้นนอกจากจะเกิดจากพลังจิตของท่านแล้ว ยังมีปัจจัยสำคัญอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะ ได้แก่พลังศรัทธาเป็นพลังงานที่สามารถนะคะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนได้ เมื่อเรามีความเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีงามนะคะ จิตของเราก็จะเปิดรับพลังบวกและสามารถดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้นะคะ กฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยนะคะ ความคิดและพลังงานที่เราส่งออกไปสู่จักรวาลจะส่งผลกลับมาหาเรา หากเรามีความศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยมก็จะสามารถดึงดูดสิ่งที่ปรารถนาเกิดขึ้นได้จริง พลังของจิตใต้สำนึกนะคะ ไม่ว่าแต่เป็นคำสอนของคุณแม่บุญเรือนเองมักเน้นให้ผู้ศรัทธานั้นตั้งจิตให้แน่วแน่นะคะ เมื่อจิตใต้สำนึกของเรามุ่งมั่นต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งโอกาสสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นแก่เราอย่างมากมายนะคะ ดังนั้นนะคะ ในเรื่องเหล่านี้จึงสามารถสรุปได้ว่าพลังศรัทธาสร้างปาฏิหาริย์เนี่ยนะคะ อานุภาพปาฏิหาริย์ของคุณแม่บุญเรือน โตบุญเติมเนี่ยเป็นสิ่งที่สัมผัสได้จริงนะฮะ ไม่เพียงแต่แค่เรื่องราวหรือตำนานที่ได้กล่าวเล่าขานตั้งแต่อดีตเท่านั้น แต่ปัจจุบันเนี่ยก็มีผู้ที่ได้รับประสบการณ์ตรงนะคะ มากมาย ซึ่งอาจารย์เองก็ยืนยันว่าอาจารย์เองก็ได้รับนะคะ ปาฏิหาริย์จากสิ่งนั้นเหมือนกันนะคะ ศรัทธาที่แน่วแน่เนี่ยนะคะ ผสมกับพลังจิตของท่านทำให้เกิดผลลัพธ์ที่เกินคำบรรยายนะคะ การปฏิบัติตามคำสอนของคุณแม่บุญเรือน ตงบุญเติม ให้ชีวิตพบกับความสุขและความสำเร็จ แต่ยังเป็นแนวทางสู่การมีจิตใจที่สงบและเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งเมตตาและปัญญาอีกด้วยนะคะ ดังนั้นก็เมื่อเราได้ทราบอย่างนี้แล้วนะคะ ก็ทำให้เราได้เข้าใจอะไรหลายๆ อย่างนะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกๆ ท่านนะคะ กราบขอบคุณ กราบสวัสดีค่ะที่ติดตามค่ะ